สวัสดีครับทุกคนช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาว 3 วันนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็รู้สึกว่า เป็นแบบโหในรอบหลายๆเดือนมากที่รู้สึกว่าเป็นวันหยุดสำหรับผมนะผมไม่ค่อยได้หยุดแบบจริงๆจังๆเท่าไหร่ ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยคิดว่าแบบอยากหยุดอยู่นิ่งๆแต่ก็เอาจริงๆก็ไม่ถึงกับไม่ได้ทำงานนะก็ยังทำงานอยู่แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นวันที่ชิลดีแล้วก็มันเป็นประกอบกับจังหวะที่อากาศมันเย็นลงแสงมันดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากออกมาทำคอนเทนต์ข้างนอกด้วยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผมออกไปข้างนอกแล้วก็ได้เจอความเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นตัวของรถไฟฟ้าใต้ดินผมเข้าใจว่าถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพแล้วใช้ตัวของรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นหลักอ่ะเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือไอ้ตรงที่ตีดบัตรอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในแง่ว่าเขามีการวางเครื่องแบบใหม่ซึ่งไอ้เครื่องอันเนี้ยเขาวางมาได้สัก 2-3 เดือนแล้วเขาทดลองมาแล้วก็เขาจะมีการติดตัวกระดาษไว้ไม่ให้รู้ว่าเขาทดลองอะไรแต่บังเอิญว่าล่าสุดอะที่ผมไปใช้บริการเขาอ่ะเขามีไอ้ตรงกระดาษอ่ะมันเผยออกมาหรือแบบมันเขาติดไม่หมดก็ไม่รู้ก็คือทำให้เราเห็นว่าเขากำลังทดสอบใช้ตัวของ NFC ในการทำแบบตีดบัตรเข้ารถไฟฟ้าเลยไอ้บัตร NFC คืออะไรบัตร NFC ก็คือพวกบัตรเครดิตบัตรเดบิตที่เป็นพวก PayWave ต่างๆ Visa Master ต่างๆตรงนั้น ก็จะมาสามารถที่จะตีดเข้าไปในระบบรถไฟฟ้าได้เลยในอนาคตอันเนี้ยผมยังไม่เห็นข่าวว่าเขาจะเริ่มให้เราเนี่ยที่เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยใช้บริการอันเนี้ยเดือนไหนนะครับแต่อันนี้คิดว่ามันน่าจะเร็วๆนี้แล้วล่ะเพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันติดตั้งไปทั่วแล้วจากที่ตอนแรกไหนเห็นแบบแค่ไม่กี่สถานีตอนนี้ไปที่สถานีไหนเนี่ยก็จะมีช่องที่เป็นส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือช่องที่เป็น ด้านซ้ายสุดมักจะติดไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเครื่องใหญ่อันเนี้ยซึ่งไอ้ตัวเครื่องอันเนี้ยถ้าเราสังเกตจากรูปที่ผมถ่ายมาเนี่ย มันก็จะตรงกลางก็จะเป็นที่ตีดบัตรรถไฟฟ้าธรรมดาไอ้ข้างบนเป็นที่ตีดตัวของ NFC นะฮะแล้วก็มีอีกอันนึงอีกช่องนึงเนี่ยที่เขาปิดไว้อยู่ซึ่งยังไม่เห็นว่าคืออะไรถ้าให้ผมเดาเองนะตรงนั้นถ้าให้เดาเองตอนนี้นะผมคิดว่าถ้าเขาจะทำเนี่ยแล้วคิดดูคือ ถ้าบัตรธรรมดาไปแล้วไอตัวที่เป็นNFC ตัวของเดบิตเครดิต ถ้าแตะได้เนี่ยก็โอเคแจ๋วแล้วเนี่ยอีกช่องหนึ่งที่เขาปิดไว้เนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบยิงแสงมาแล้วให้แบบเราสแกนบาร์โค้ดเราไหมในแบบใน LINE Application หรือแบบในพวกที่เป็น QR code ต่างๆของเราแบบเนี้ยถ้าทำได้ทั้งหมดทั้ง 3 แบบนะตรงเนี้ยมันจะ work มากจริงๆครับคือถ้าตัวของรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยสามารถที่จะใช้บัตร Visa บัตร Master ที่เป็น PayWave เนี่ยสามารถที่จะ tap to go ได้ tap and go อะไรของเขาเนี่ยสามารถที่จะทำได้กับระบบรถไฟฟ้าเนี่ยตรงนี้ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยเราจะไม่ต้องมาแบบว่าเสียเวลาเติมเงินหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะตัดในบัตรเครดิตบัตรเดบิตเราไปเลยตรงนั้นนะครับระบบนี้ ผมเคยใช้แล้วตอนที่ไปที่สิงคโปร์ครั้งล่าสุดก็คือตอนที่ Apple Store เปิดที่ Jewel ที่ตรงสนามบินของเขาเนี่ยก็ไปตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่สิงคโปร์ทำระบบนี้พอดีนะครับที่ใช้ตัวบัตรวีซ่าเนี่ยตีเข้าระบบรถไฟฟ้าได้เลย ถ้าใครเคยไปสิงคโปร์เนี่ยเวลาที่เป็นคนไทยไปเราก็จะต้องถ้าปกติก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะต้องซื้อตัวของที่เป็นตัวของบัตรเติมเงินรถไฟฟ้าของเขาตรงนั้น ไปรอบล่าสุดก็คือใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตได้เลยอันนี้ work มากจริง สิ่งที่ผมอยากให้มีเป็นทางการในไทยและให้มันใช้ได้นะก็คือไอตัวของ Apple Pay เนี่ยแหละ ถ้าแบบมันมีเป็นทางการนะแล้วลองคิดภาพนะว่าแบบทุกคนสามารถที่จะใช้เนี่ยตัวของโทรศัพท์เข้าไปติดได้ใช้ตัวของ Apple Watch เข้าไปติดได้เนี่ยตรงนี้มันจะโอเคมากเราไม่ต้องแบบหยิบตัวบัตรเครดิตบัตรเดบิตออกมาจากกระเป๋าเลยเราใช้เนี่ยอยู่ในแบบ โทรศัพท์มือถือของเราไปเลยนะครับซึ่งถ้าตอนนี้ใครที่ใช้Apple Pay แบบ unofficial ที่สมัครบัตรเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ยหรือแบบหลายๆคนในกลุ่มที่เป็น Apple Pay Thailand ผมว่าก็รอลุ้นกันว่า ไอตัวของระบบรถไฟฟ้ามันจะ support บัตรต่างประเทศอันนี้ด้วยหรือเปล่านะผมอยากให้มัน support มากจะได้แบบสะดวกสะดวกแล้วรู้สึกว่ามันมีที่ให้ใช้งานจริงๆจังๆอ่ะทั้งบนในตัวของ iPhone ทั้งบนตัว Apple Watch ตรงนี้ครับ เทคโนโลยีรอบตัวอีกอันหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังในช่วงนี้ที่ไปเจอมานะครับก็คือที่เซ็นทรัลนะครับช่วงเนี้ยไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็เจอที่เนี่ยที่แรกแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เจอก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็คือเขามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตอนที่เราขับรถเข้าไปจอดนะครับจากปกติเนี่ยวิธีปกติที่ทุกๆห้างใช้กันก็คือเวลาเราขับรถไปก็จะมีพนักงานให้บัตรจอดรถเรามาใช่ไหมครับแล้วก็ตอนที่เราช้อปปิ้งในห้างซื้อของอะไรเงี้ยถ้า ถึงกำหนดเราก็จะสแตมป์บัตรเพื่อที่จะจอดฟรีในชั่วโมงที่เขากำหนดแล้วก็ตอนออกก็ต้องยื่นบัตรอันเนี้ยคืนพนักงานใช่ไหมครับทีเนี้ยที่เซ็นทรัลเขาเปลี่ยนใหม่เอ้ยก็คือเขาให้เป็นให้เราอ่ะคนที่ขับรถอ่ะติดบัตรก็คือแปะมือสแกนเข้าไปเนี่ยเพื่อที่ว่าตัวของกระดาษแล้วก็พร้อมมี QR code เนี่ยมันก็จะหล่นลงมาให้เราเก็บไว้ซึ่งไอ้ตรง QR code เนี่ยพอเราสแกนไปเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นทะเบียนรถเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรามองได้เลยครับว่าเขาใช้วิธีตัวของ OCR ในการที่จะสแกนตัวของทะเบียนรถของเรานะครับตรงนั้นซึ่งพอตอนออกอันเนี้ยเขาทำดีมากตอนแรกด้วยความผมว่าเป็นทุกคันสำหรับคนที่ไปที่เซ็นทรัลก็อาจจะงงๆเหมือนกันตรงนั้นตอนออกเนี่ยผมไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งก็แบบจับสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันมีจังหวะที่เราไม่ต้องที่จะแบบยื่นบัตรกลับคืนไปให้ กับพนักงานเฮ้ยแสดงว่ามันจะต้องสแกนอัตโนมัติสิก็เลยกลายเป็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตัดสินใจที่ไม่ยื่นบัตรออกไป ก็พบว่าตัวของไอตัวไม้กั้นอ่ะมันรู้ว่าเป็นรถทะเบียนนี้แล้วเราจ่ายเงินแล้วมันก็เลยแบบไอตัวไม้กั้นอ่ะมันก็ขึ้นมาให้เลยตรงนั้นอันนี้ก็ดีนะซึ่งไอตอนออกผมเข้าใจว่าเขาตัวระบบอ่ะมันก็อ่านตัว OCR ตัวของทะเบียนรถเหมือนกันแล้วมันก็ไป sync ที่ระบบ กับในฐานข้อมูลของเขาว่ารถทะเบียนนี้จ่ายเงินแล้วนะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ดีนะครับซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยตรงเนี้ยที่เซ็นทรัลเขาพยายามโปรโมทอยู่นะครับว่าแบบให้จ่ายเงินก็คือสแกน QR code แล้วก็จ่ายเงินผ่านทาง ในแบบใน KBank ได้เลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าโอเค เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยหรือแบบคนที่อายุเยอะไม่ได้แบบ สันทัดเรื่องเทคโนโลยีมากนักเนี่ยก็อาจจะแบบงงๆว่าแบบเฮ้ยแล้วฉันต้องทำยังไงทำไมมันวุ่นวายแบบนี้เนี่ยผมว่าตรงนี้เซ็นทรัลน่าจะเข้ามาแบบมา support คนกลุ่มนี้นิดนึงอย่าแบบอะไรอ่ะบังคับไปซะหมดว่าแบบจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบยังมา support อยู่ ซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยก็ จังหวะบางทีทั้งตอนเข้าตอนออกอ่ะก็บางคันเขาอาจจะเพิ่งมาก็ได้เขายังไม่รู้มันคือระบบอะไรเนี่ยก็มีปัญหาตอนที่แบบแปะมือวางมือไปสแกน เพื่อให้ตัวบัตร ของที่จอดรถเนี่ยมันออกมาก็มีเหมือนกัน หรือตอนออกเขาไม่ได้สแกนจ่ายมาก่อนเนี่ย แล้วที่ด้วยความพอเซ็นทรัลเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็พยายามลดพนักงานลงทีนี้พนักงานที่ support ตอนที่แบบมาแบบเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบสำหรับคนที่ไม่ได้สแกนจ่ายเงินออกมาก่อนเนี่ยก็จะแบบงงๆว่าจะต้องทำยังไงจะต้องจ่ายยังไงตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นคนที่เซ็นทรัลมาดูอยากฝากไว้ว่าอยากให้มา support คนกลุ่มนี้ด้วยไม่ใช่ว่าโอ้โห support แต่คนรุ่นใหม่ที่เข้าใจเทคโนโลยีอย่างเดียวตรงนี้ครับ เรากำลังจะไปลองเก้าอี้กันนะครับ ก็เมื่อกี้ขับรถหลงไปหน่อยหนึ่งเพิ่งไปกลับรถมา ก็เดี๋ยวเราจะเข้าซอยนี้ตืด เนี่ยเข้าซอยนี้ที่มีชื่อร้านเก้าอี้ GAOII นะครับ ตรงนั้นเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะเข้าซอยนี้แล้วก็ตรงเข้าไป ลองเก้าอี้กัน เก้าอี้เป็นร้านที่ search เจอแล้วก็มีเก้าอี้แบบนั่งทำงานแบบหลายยี่ห้อรวมๆกัน ก็เลยคิดว่าน่าสนใจก็เลยแบบมาลองเก้าอี้นะเพราะไม่งั้นมันต้องไปโชว์รูมแบบตามแต่ละยี่ห้อตรงนั้นอันนี้เรียกว่ารวมมาเลย ไม่รู้ว่าอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายแบบให้ถ่ายแบบข้างในไหมนะครับ ตรงนั้น
แชร์เยอะจัง ห้องของเราจะไม่ได้ขายเก้าอี้เราจะทำให้คำปรึกษาด้วยครับเรื่องเก้าอี้
อ๋อ
และหน้าของจุดขาอย่างนี้ครับสังเกตตอนเนี้ย ขาเนี่ยปลายจะตก
อ้าวเหรอครับ
ตอนนี้พอดีแล้วครับตอนนี้พอดีแล้ว
อ๋อถ้าผมยืดขาไป
ถ้าอย่างนี้แปลว่าการกระจายน้ำหนักนี้พอดีแต่โดยปกติคนส่วนใหญ่โต๊ะเขาจะอยู่ในระดับที่75เซน
อ่าใช่
พอเขาขึ้นไปใช้แล้วเขาก็จะปรับโต๊ะสูงขึ้น
ก็ปรับสูงขึ้น
เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวดูอีกที เพราะฉะนั้นภาพในกล้องมันฟ้องนะครับว่าปลายเท้าเนี่ยมันตกลง
ใช่คือประมาณนี้ อ๋อ
น้ำหนักไม่ได้ตกลงขาจริงๆ
อ๋อ แล้วก็เลยนั่งแล้วเมื่อย
ก็
ถูกไหมเกี่ยวด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ เพราะการกระจายน้ำหนัก
แล้วเกี่ยวอะไรกับ หลังเราด้วยไหมครับ
จะเกี่ยวกับช่วงต้นขา
โอ้โห พอมานั่งตัวนี้ผมกลายเป็นว่าที่คุณพี่ให้ลองเมื่อกี้ดีกว่ากันเยอะเลย
ครับ ขามันแข็งครับ อารอนบางทีปากต่อปากไม่ได้ครับต้องลองนั่งเอง
เออ
ที่นี่ก็เลยจับเอารวมแบรนด์
ใช่ใช่เพราะว่าเห็นตัวนี้ปุ๊บ
เขาเรียกเด็ดๆเพื่อที่ว่านั่งเสร็จปุ๊บสวิตช์เลย
เออจะได้รู้
และสวิตช์กลับ
แล้วตัวนี้กลายเป็นแบบ
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ทองหล่อนะครับ ก็เมื่อกี้ผมออกมาจากที่ ร้านเก้าอี้แล้ว อันนี้ผมเซอร์ไพรส์มาก เปิดโลกมากๆ การซื้อเก้าอี้หนึ่งตัวจากที่เราคิดว่ามันคือเราแค่ไปลองนั่ง แล้วเราก็โยกโยกเก๊กเก๊กสบายดี มี support หลัง มี support คออะไรก็ว่ากันไปตรงนั้น กลายเป็นว่าพอมาที่ร้านเนี้ยไม่ใช่เลยครับ เราเปลี่ยนไปเลย ถ้าใครที่จะซื้อเก้าอี้แบบราคาเนี่ยตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปอ่ะผมอยากให้มาที่นี่ก่อน ในราคาเท่ากันมาที่ร้านนี้ผมเชียร์จริงๆ โคตรจะเชียร์เลยว่าให้มาที่ร้านนี้เนี่ยเรามาลองมันคือการ custom เก้าอี้สำหรับเราเลย ปรับความสูง ปรับความชันเอาโต๊ะที่เราใช้ตอนนี้สูงเท่าไหร่ น้ำหนักเราเท่าไหร่ ความสูงเราเท่าไหร่ เมื่อกี้เนี่ยคุณพี่เจ้าของร้านก็คือคุณสยามเขาถามหมดเลยถามละเอียดเลยตอนแรกผมเข้าไปก็งงถามไม่เคยรู้สึกว่าการซื้อเก้าอี้แล้วมีใครมาถามเลยครับว่าเราสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เราทำงานวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอะไรแบบนั้น ไปที่อื่นสมมติคุณไปเดินตามห้างหรืออะไรเงี้ยที่มันมีเก้าอี้ที่เป็นลักษณะ ergonomic ขายอ่ะเราจะไม่เคยเจออย่างนี้เลยครับ อันเนี้ยแนะนำจริงๆว่าให้มาที่นี่เถอะตรงนี้นะครับเมื่อกี้คร่าวๆก็คือผมเข้าไปดูตอนแรก ก็ดูรุ่นหนึ่งแล้วก็สรุปสุดท้ายพอลองไปลองมาเนี่ยไอ้รุ่นที่ผมเล็งไว้ก็ไม่ได้ถูกใจแบบพอนั่งเนี่ยเทียบกันเนี่ยมันไม่ได้กับสรีระผม แล้วก็อย่างเก้าอี้ดังๆเนี่ยที่หลายคนผมเชื่อว่าซื้อไปแล้วแหละก็คืออย่าง Aeron Chair ที่แบบเราพูดกันปากต่อปากว่ามันแจ๋วมันดีเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน คุณต้องมาลอง เพราะว่าอย่าง Aeron Chair มันก็มีหลายไซส์อย่าซื้อตามเพื่อน พอเมื่อกี้เนี่ยคุยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่าง Aeron Chair เนี่ยที่ ซื้อกันเนี่ยอย่าซื้อตามเพื่อนให้มาลองไซส์ก่อนถ้าชอบ Aeron Chair จริงมันมี3ไซส์เล็กกลางใหญ่ถ้าจะซื้อให้มาลองไซส์ก่อนเผื่อว่าพอลองเสร็จเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ Aeron Chair กลับไปก็ได้คุณอาจจะได้แบบยี่ห้ออื่นกลับไปก็ได้ตรงนี้ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้อันนี้ผมชอบมากร้านนี้อยากแนะนำเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าไปที่ดองกี้ครับเดี๋ยวพาไปกินข้าวด้วยกันครับ โอเคครับวันนี้มาพูดสรุปนิดนึงนะครับจากที่ไปกินข้าวที่ดองกี้มาจริงๆผมไปมา2วันติดเลยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละส่วนนะครับตรงนี้ สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นวันที่2ที่ผมไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ออกมากินทันทีในบริเวณที่ตัวของซูเปอร์มาร์เก็ตดองกี้จัดไว้ให้นะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าให้แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ว่าแบบยังไม่เคยไปดองกี้ยังไม่เคยซื้อของในดองกี้วนมากินอะไรแบบนี้อันดับแรกเลยถ้าให้แนะนำก็คือให้ไปที่ตัวของสาขาเอกมัยทองหล่อ ของเยอะกว่าที่ตัวของเดอะมาร์เก็ตที่อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์เยอะมากแตกต่างกันมากนะครับบรรยากาศแตกต่างกันร้านอาหารรอบๆก็แตกต่างกันตรงนั้นถ้าให้แนะนำเบื้องต้นก็คือไปที่สาขาเอกมัยทองหล่อไปเลยนะครับส่วนว่าถ้าไปแล้วแบบเอ้ยอยากทำแบบนี้บ้างซื้อของวนออกมากินแบบเนี้ย อันดับแรกโอเคมันราคาดีรสชาติโอเคเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องรับทราบกันก่อนนะครับก็คือมันจะไม่ได้พรีเมียมมากตรงนั้นมันไม่ได้พรีเมียมในลักษณะที่ว่าอย่างเช่นซูชิครับมันจะอยู่ในตู้แช่ที่ มันเป็น chill ความเย็นอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อออกมาแล้วเราจ่ายเงินแล้วเรามากินทันทีเนี่ยข้าวมันจะยังมีความเย็นมากอยู่พอสมควรนะครับตรงนั้นแล้วก็อย่างข้าวหน้าปลาไหลข้าวหน้าหมูทอดที่ผมซื้อมาเนี่ยข้าวมันเขาก็จะต้องเหมือนแบบทิ้งไว้ให้มันเย็นแบบเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะเขาถึงจะแพ็คมันคงไม่ใช่แบบโหมีแบบอุ่นๆทันทีแบบนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็แจ้งให้ทราบกันไว้ว่าเวลาถ้าซื้อออกมาแล้วกินเลยเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้ากับการซื้อแล้วแบบเราหิ้วกลับบ้านไปเรามีไมโครเวฟอะไรแบบนี้แนะนำอย่างเช่นข้าวหน้าปลาไหลข้าวหน้าหมูทอดแบบนี้ก็อุ่นเฉพาะข้าวก็ได้ตัวหมูก็อุ่นนิดนึงให้แบบมีความอุ่นๆไม่ต้องถึงขนาดร้อนมากปลาไหลเนี่ยก็ให้อุ่นๆนิดนึงไม่ถึงขนาดร้อนมากก็ได้ตรงนั้นนะครับส่วนอื่นๆถ้าแนะนำถ้าแบบอยากได้บรรยากาศว่าแบบซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตวนมากินเลยเนี่ยก็ให้เตรียมทิชชู่ไว้นิดนึงทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งอะไรแบบนี้เตรียมไปนิดนึงเพราะว่าเวลาที่เราซื้อเนี่ยเขาจะให้มาแค่ตัวของช้อนกับตัวของตะเกียบแบบนั้น ตรงบริเวณที่เขาจัดให้มีโต๊ะนั่งกินข้าวได้เนี่ยซื้อของออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเรามากินเนี่ยเขาจะไม่ได้มีตัวพวกทิชชู่อะไรแบบนี้เตรียมไว้ให้นะครับตรงนี้ก็แจ้งให้ทราบกันนิดนึงโดยรวมผมถือว่าโอเคนานๆไปกินทีแล้วก็รู้สึกว่า happy กับราคามากถ้าให้แนะนำสำหรับเป็นคนที่เป็นสายซูชิพวกโอโทโร่ชูโทโร่อะไรพวกนี้ที่เป็นแพ็คใหญ่ๆที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต ราคาดีมากแล้วก็ได้จำนวนชิ้นที่แบบเยอะพอสมควรเทียบกับราคาแล้วรู้สึกคุ้มค่า โอเคว่าตัวเนื้อโอโทโร่ชูโทโร่มันคงไม่ใช่เหมือนแบบโอ้พรีเมียมเหมือนที่เราไปกินร้านอาหารราคาแพงๆที่แบบโหคำหนึ่งแบบ500 800อะไรแบบนี้มันก็คงเป็นตัวของปลาทูน่า ที่เป็นขนาดแบบไม่ได้ใหญ่มากตรงนั้นความมันของเนื้อเนี่ยอย่างโอโทโร่ชูโทโร่เนี่ยกลายเป็นว่าพอผมลองกินเนี่ยผมว่ามันใกล้เคียงกันไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหตัวโอโทโร่มีความมันแบบ อย่างเห็นได้ชัดเหมือนเวลาที่ไปกินในร้านตรงนั้นนะครับ ส่วนอื่นๆที่อยากแนะนำก็คือจริงๆเนี่ยวันแรกที่ผมไปกินอีกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างบนตัวของดองกี้นะครับก็คือที่ชั้น3อันนี้แนะนำมากสำหรับคนที่คิดถึงญี่ปุ่นคิดถึงโอซาก้าเนี่ยก็คือถ้าใครคิดถึงยากิโซบะใครคิดถึงโอโคโนมิยากิเนี่ยผมแนะนำร้าน fugetsu เป็นร้าน chain ที่มาจากโอซาก้าเลยคุณจะได้กินโอโคโนมิยากิที่เป็นโอโคโนมิยากิแบบแท้ๆเลยตรงนั้น แล้วก็ยากิโซบะที่เป็นยากิโซบะแบบแท้ๆที่เป็นยากิโซบะที่ไม่ใช่แบบผัดหมี่เหลืองอ่ะเป็นยากิโซบะที่เป็นยากิโซบะจริงๆตรงนั้น อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่คิดถึงญี่ปุ่นแล้วอยากไปลองแบบตัวของยากิโซบะตัวของโอโคโนมิยากินะครับตรงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคอนเทนต์นะครับที่เล่าไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีรอบๆตัวที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมไปเจออะไรมาบ้างตรงนั้นก็เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยนำมาเล่าให้ฟังนะครับส่วนเรื่องเก้าอี้เนี่ยที่ไปลองก็ ตื่นเต้นมากเปิดโลกมากที่แบบโหได้แบบเจอคนที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องการเลือกเก้าอี้ผมไม่นึกว่าเราจะจำเป็นที่จะต้องแบบเอามี specialist ทางด้านเก้าอี้ทางด้านโต๊ะแบบที่ ร้านเก้าอี้คุณสยามเจ้าของร้าน Founder เนี่ยเขาเป็นแบบนั้นมาก่อนผมเปิดโลกมากจริงก็เลยได้แบบคุยกันเบื้องต้นนะว่าแบบอยากขอเข้าไปทำคอนเทนต์แบบเข้าไปพูดคุยแบบนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าการเลือกเก้าอี้พอเรารู้แล้วเนี่ยเฮ้ยว่ามันมีความสำคัญแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเลือกว่าเฮ้ยเราชอบนั่งแล้วเราชอบหรือเป็นยี่ห้อชื่อดังแล้วเราแค่แบบเอ้ยเพื่อนใช้หรือแบบ คนนี้ใช้แล้วเราใช้ตามแบบนั้น เรารู้แล้วว่าการเลือกเก้าอี้มันไม่ใช่แค่การเลือกละมันคือการที่เหมือนเราต้อง custom อะไรบางอย่าง เหมือนที่เราเลือกซื้อของบางอย่างที่แบบเฮ้ยเราต้อง custom เพื่อให้พอดีกับตัวเรา รวมถึงเรื่องโต๊ะไฟฟ้าด้วยที่ พอไปคุยกับคุณสยามครับก็มีประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเราทำคอนเทนต์ ออกมาเนี่ยให้ทุกคนได้เข้าใจไปพร้อมๆกันว่าการเลือกเก้าอี้สำหรับนั่งทำงาน การเลือกโต๊ะไฟฟ้ามันไม่ใช่แค่ เรื่องที่แบบโอ้เราชอบแล้วเราเลือกซื้อได้เลยตรงนั้น มันคือการ เรื่องสุขภาพสำหรับตัวเราด้วยตรงนั้นก็ฝากกันไว้ด้วย ฝากติดตามกันด้วยน่าจะได้ผมน่าจะได้นัดคุณสยามอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้ แต่คือเดี๋ยวผมขอทำการบ้านก่อนว่าผมจะต้องเตรียมคำถามอะไรไปบ้างไปถามที่ทางร้านเก้าอี้กับคุณสยามดูตรงนั้นนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ